สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักนะคะ ของคุณคนโสดนะคะ ว่าช่วงนี้นี่ดวงความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณไหม แล้วคนที่คุณแอบลุ้นแอบคิดถึงอยู่ในใจเขาคิดยังไงกับคุณ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ ระหว่างคุณกับคนที่คุณแอบลุ้นอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะใบแรก ห้าเหรียญ ใบที่สอง Emperor ใบที่สาม หนึ่งถ้วย ใบที่สี่ สิบไม้เท้า พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ ตัวตนคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี อ่อนหวาน อ่อนโยนนะคะ คิดดี ทำดี พูดดีนะคะ เป็นคนขี้เกรงอกเกรงใจผู้อื่น เป็นคนสุภาพ อ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เป็นคนที่มีเมตตา ใจบุญสุนทานนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ คนยากไร้ คนจนนะคะ รวมถึงสัตว์ต่างๆนะคะ แมวจร หมาจร คุณก็ชอบช่วยเหลือนะคะ คุณเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆด้วยนะ เป็นคนที่น่ารัก มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่หน้าตาอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม หรือมีอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่คุณจะดูเด็กอะนะคะ นิสัยขี้เล่นซุกซนเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าในบางมุมของคุณก็เป็นคนที่ขี้กังวลเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่กังวลนะ กลัวเหมือนกัน กลัวเรื่องนั้น กลัวเรื่องนี้ บางทีก็กลัวจนเกินเหตุเหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่ในบางเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรน่า น่า น่าหวั่นเกรงหรือน่าหวาดกลัวนะคะ แต่คุณจะมีความกลัวโดยเฉพาะในเรื่องความมั่นคงทางการเงินนะคะ ในช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเงินมัน มันชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือเงินขาดมือบ้างอะไรบ้าง คือกลัวนะคะ แต่จริงๆอ่ะนะ คุณก็ยังพอไปได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ เป็นคนที่ขยันนะคะ ชอบที่จะทำงานนะ ชอบที่ ที่จะแบบคิดหาวิธีการพัฒนาตัวเองนะคะ บางคนอาจจะประกอบอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วยซ้ำ อาจจะทำงานสองอย่างสามอย่างเลยด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาด วาทศิลป์ดี พูดเก่งนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะระแวดระวังนะ รอบตัวรอบข้างไปซะทั้งหมดนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี มันน่าหวาดระแวง เราต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนดีกว่า อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้คุณก็ ก็ ก็พยายามที่จะไม่ใช้มัน คุณจะกังวลในเรื่องของการเงินพอสมควรทีเดียวนะคะ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงคุณก็ คุณก็เอาตัวรอดได้นะ เอาจริงๆแล้วอะนะคะ และในช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะเหงามากเป็นพิเศษนะคะ เหงา อยากมีความรักนะ คิดถึงใครบางคนนะคะ คนที่คุณเคยรู้สึกดีมากๆนะคะ คุณเคยรู้สึกผูกพันนะ ชอบพอกับใครคนหนึ่งนะ คนที่อยู่ไกลไปจากคุณนั่นแหละนะคะ คุณมีความรักมั่นคงกับเขามากๆนะคะ คุณอาจจะเคยคบหาดูใจอยู่กับเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ ซึ่งเป็นความรู้สึกประทับใจมากๆนะ เหมือนเป็นรักแรกพบ เหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสเลยคุณรู้สึกแบบนั้นเลยนะ คุณมี passion มีความเสน่หามากๆ มีความคิดถึง แล้วก็มีความหวงแหนในความสัมพันธ์นั้นด้วย คุณรู้สึกว่ามันใช่อ่ะนะ ใช่เลยนะ เธอคนนี้เขาคนนี้คือคนที่ใช่คือสเปคของคุณ คือคนที่คุณตามหามาเนิ่นนานนะคะ หรือบางคนนะ บางเคสที่ไม่มีความทรงจำหรือมีใครในอดีตเลย คุณเองก็ปรารถนานะ ที่จะได้พบกับรักแท้นะคะ รักแท้รักที่ดี รักที่เป็นพรหมลิขิตของคุณนะ คนที่เป็นคู่บุญคู่บารมี คุณต้องการคนคนนั้นเท่านั้นเลยนะคะ คุณอยากสมหวังในความรัก คุณเองก็ทำตัวมาดีมากๆ ดูแลตัวเองมาอย่างดีนะคะ คิดดีคิดบวกพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะ คุณรักตัวเองเป็นนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่วางตัวได้ดีทีเดียวนะคะ คุณก็รอคอยความรักรักแท้เท่านั้นเลยนะ จะถึงเวลานี้คุณก็รู้สึกว่าทำไมคุณยังไม่ไม่เจอรักแท้สักที คุณรู้สึกเหงาอ้างว้างนะ เห็นคนอื่นเขามีคู่กันในช่วงในช่วงที่มีเทศกาลหรืองานรื่นเริงต่างๆ เขาเฉลิมฉลองกัน แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณเหงาจังเลยอ่ะ คนอื่นเขาควงกันไปดูพลุดูไฟดูดอกไม้ดูนู่นดูนี่ดูนั่น แต่คุณกลับอ้างว้างนะ เหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้ คิดถึง คิดถึงเขาหรือเธอจังคนที่อยู่ในใจนะคะ หรือบางคนก็คิดถึงคู่ของคุณ ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ แต่คุณก็ยังคาดหวังว่าคุณจะได้พบเจอรักแท้ พบเจอคนที่ใช่ของคุณสักครั้งหนึ่งนะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือแมสคูลีนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม คุณนะเป็นคนที่นิ่งมากๆ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มแยะนะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ฐานะมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาด้วย คุณเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของคุณนะคะ แต่คุณก็อีโก้เยอะเหมือนกันนะ คุณก็ปรารถนารักแท้เหมือนกันนะคะ คุณมีคนที่คุณรัก คนที่คุณชอบอยู่ในหัวใจแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าเธอคนนั้นคือคนที่ใช่ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะเงียบเหมือนกันนะ เงียบนิ่งกับสถานการณ์ความรักนะคะ คุณคิดถึงเธอมากๆนะ คิดถึงเหลือเกินนะ คนที่เคยพบเคยเจอเคยดิวกันนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมรักอะนะ สเปคถูกใจมากๆ คุณยังไม่สามารถที่จะลืมเธอได้เลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาใครมาทดแทนเธอได้เลย คุณรักปักอกปักใจอยู่ที่เธอคนเดียวนะ คุณรู้สึกผูกพันมากๆ รู้สึกว่าเธอคือคนที่ใช่ เธอคือคนที่นะ เบื้องบนประทานมาให้กับคุณนะคะ แต่ แต่คุณก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ คุณก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณดูแบบไม่เคย ไม่เคยที่จะเข้าหาใครก่อนนะคะ บางคนบางเคสคุณอาจจะเคยเจ็บปวดผิดหวังเสียใจในเรื่องความรัก หรือมีปมทางความรักมาด้วยซ้ำ มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ไม่กล้าที่จะคบหาเธอจริงจังนะ ก็เลยได้แต่ว้าวุ่นใจได้แต่มีแต่ความกังวลใจนะคะ คุณอาจจะกลัวว่าเธอมีคนของเธอแล้วหรือเปล่า หรือเธออาจจะไม่ได้ชอบคุณนะคะ เพราะเธอเองก็วางตัวดีนะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าเธอก็มีใจให้กับคุณนะคะ แต่ในใจของคุณนะ คุณตอนนี้คุณก็เหงามากๆแหละนะ ตามส่องตามดูเธอตลอดเลย แล้วก็อยากจะทักไปพูดคุยกับเธอ อยากจะเริ่มต้นจีบนะ แต่ก็ ก็กลัวๆก็กล้านะ ไม่มีความกังวลนะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือเฟมินีนนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ เป็นคนที่วางตัวดี เป็นคนที่เพียบพร้อมมากๆ เป็นคนที่เก่งขยันมากในสายตาของเขานะคะ คุณโดดเด่นนะ รูปร่างหน้าตาดี แล้วก็ทำงานเก่งฉลาดมากๆ คุณดูสดใสน่ารักนะคะ เขาชอบคุณมากๆ ตัวคุณเองคุณก็ปรารถนารักแท้นะคะ คุณเองก็รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่เหมือนกัน แต่คุณก็มีฟอร์มอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าจะให้ ถ้าจะให้คุณเข้าหาเขาก่อน มันก็คงไม่ใช่ตัวคุณน่ะ ถ้าเขาชอบคุณเขาก็ต้องพยายามสินะ ยิ่งในกรณีที่เป็นเคสของรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเป็นคนแดนไกลนะ ที่คุณเคยพบเจอกันนะคะ คุณก็รู้สึกว่าเขา เขาอยู่ไกลจากคุณน่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีใครหรือเปล่า เขาดูดีขนาดนั้น เขามีเจ้าของหรือยัง เขา เขาโสดหรือเปล่า หรือแต่งงานแล้ว หรือมีแฟนแล้วคุณไม่รู้เลย คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งๆเฉยๆแล้วดูท่าทีไปก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะคะ แต่คุณทั้งคู่ผูกพันทางใจกันมากๆนะคะ เขาเองคิดถึงคุณมากๆนะ อยากจะพบมาเจอคุณนะ อยากจะทักมาหาคุณ นะคะ บางเคสบางรายเขาอยากจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณด้วยซ้ำ อยากมาจีบคุณนะคะ อยากมาเริ่มต้นกันแบบว่าจับต้องได้เลยคือคุยกันคบหาดูใจกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะเนี่ย เขาอ่ะก็ไม่ได้อยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้นะ เพราะมันเจอแล้วอ่ะคนที่ใช่คนที่ถูกใจเขาเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะทำไงคุณต่อไปนะในความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปคะ เจ็ดถ้วย อัศวินถ้วย สองดาบ ไฮโรแฟนต์ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คือเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีอายุมากกว่าเขาก็ได้ แต่มันมีความแตกต่างกันแน่ๆ ในเรื่องของอายุนะคะ ในเรื่องของศาสนานะ สัญชาติเชื้อชาตินะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากนะคะ อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะ ในเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารใดๆก็ตาม มันดูว่ายากมากเลย แต่เขาก็ไม่ปล่อยนะ เขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือแมสคูลีนคุณนั่นแหละนะ เป็นคนที่เป็นนักสู้นะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะ ถึงแม้คุณจะพยายามนิ่งเฉยก็แล้วนะ ด้วยความที่ว่าคุณมีแต่คนเข้าหา แต่กับเธอคนนี้คุณยอมใจเลยอะนะ เพราะคุณรักเธอ คุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วอะ คุณก็ไม่อยากปล่อยผ่าน ไม่อยากปล่อยมือด้วย คุณจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอยากจะติดต่อมาหาเธอ คุณมองว่าเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ และมีแรงดึงดูดต่อคุณมากมายเหลือเกินนะคะ คุณรู้สึกว่าเธอคือคนที่ใช่ เธอคือคนในฝันของคุณนะคะ ปรารถนาในตัวเธอมากๆนะ ยิ่งเธอนิ่งเฉยใส่คุณเนี่ย เธอไม่ไม่ได้พยายามเข้าหาคุณ คุณยิ่งรู้สึกแบบมันมี passion อ่ะ มันมีเสน่หา มันมีความรู้สึกว่าท้าทายนะ รู้สึกว่าอยากเข้าหา อยากจีบให้ได้ อยากจีบให้ติดนะ คุณจะพยายามต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงคนที่เข้ามาจีบเธอด้วยนะคะ คุณจะเขี่ยคนเหล่านั้นให้กระเด็นไปเลยนะ คุณไม่ยอมแพ้หรอก ลองถ้าคุณตัดสินใจที่จะลุยแล้ว คุณจะต้องชนะเท่านั้นนะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือ feminine นะคะ แน่นอนเลยคุณอยู่สวยๆของคุณไปนี่แหละนะ คุณทำตัวมาดีแล้ว คุณมีคุณมีแต่ energy บวกๆนะ คุณน่ารัก คุณสง่างามมากๆนะ ในบางมุมคุณอาจจะดูเหงาๆนะคะ แต่คุณก็เชื่อมั่นลึกว่าคุณต้องได้พบเจอกับรักแท้แน่นอน คุณคู่ควรกับรักแท้แน่นอนนะคะ คุณก็เลยไม่ยอมหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะ คุณหันไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน และช่วงเวลานี้ก็ดูเหมือนคุณจะโดดเด่นมีชื่อเสียงด้วยนะ ในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของคุณ คุณดูมีออร่า คุณดูดีมากๆนะ คุณดูเจ้าเสน่ห์มากๆนะคะ คุณเป็นที่รักที่หมายปองของใครหลายๆคนนะคะ รวมถึงเขาคนนั้นด้วยนะ คนที่เคยพูดคุยกับคุณ คนที่เคยคุยคุยกับคุณไว้แล้วเขาก็รู้สึกประทับใจในตัวคุณ คุณเองก็รู้สึกประทับใจในตัวเขานะคะ เขาถูกใจคุณมากๆนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะน่าค้นหาเหลือเกินนะคะ คุณดูไม่ค่อยง้อใครนะ คุณก็ไม่ได้หยิ่ง แต่คุณก็ทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณอยู่ได้ คุณไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์ใคร หรือไม่ไม่จำเป็นต้องพยายามเข้าหาใคร มีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณก็อยู่ได้ คุณก็ happy ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของคุณนะคะ มันทำให้ใครหลายคนต่างอยากจะจีบคุณ ต่างอยากที่จะได้คุณเป็นคนรัก รวมถึงเขาคนนั้นคนที่อยู่แดนไกลนะคะ หรือคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้นะคะ เขาก็คิดถึงคุณแบบนั้นเหมือนกัน เขาดูมีความเสน่หาในตัวคุณมากๆ เขาจะติดต่อทักทายมาหาคุณนะคะเนี่ย เหมือนเขาคิดมาดีแล้วล่ะ เขาตัดสินใจมาดีแล้วนะคะ ว่าเขาจะต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่างหรือ take action ให้คุณได้รู้ว่าเขาอะนะชอบคุณจริงๆ เขามาจริงจังนะคะ หลังจากที่มันเงียบห่างกันไปสักพักสักระยะหนึ่งแล้วอะนะจนรู้สึกว่ามันนิ่งเกินไปแล้วนะ เขาเองก็กลัวว่าคุณอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ อาจจะตกลงปรงใจไปกับคนอื่นก็ได้นะ แต่เขาจะไม่ยอมอ่ะ คนคนนี้ไม่ยอมแพ้จริงๆนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเงียบนิ่งอย่างนี้นะ เขาทนไม่ได้จริงๆ คนคนนี้ตกหลุมรักคุณหนักมากนะคะ เขามองว่าคุณเป็นรักแรกพบของเขานะคะ คนคนนี้จะทำโรแมนติกกับคุณ จะโทรมาจีบคุณ จะทักมาหาคุณ และมีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณด้วย คนคนนี้คิดจริงจังถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายกับคุณเลยนะคะ เขาอยากจะครองคู่อยู่กับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาขอให้เริ่มต้นกันก่อน ให้ได้ทำความรู้จักกันก่อน ว่าคุณน่ะอยู่ที่ไหนทำอะไร คืออยากศึกษาดูใจกันแบบจริงจังเลยนะคะ แล้วเขาก็อยากจะเปิดตัวของเขาให้คุณได้รู้จักเขาด้วยว่าเขาเป็นคนแบบไหน เป็นคนยังไง คือคนคนนี้จริงใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องการคบคุณแบบถึงขั้นเป็นครอบครัวเลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ The Fool แปดดาบ สามไม้เท้า ใต้สำรับเป็นสิบถ้วย เอาไว้เลย ว้าว เด็กถ้วย ควีนถ้วย คิงถ้วย นี่ไง คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน นี่หนึ่งดาบ ให้ออกมาฟันธงเลยแหละ ว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันจริงๆนะคะ เขาก็ชอบคุณมากๆ คุณก็ชอบเขามากๆ คุณทั้งคู่ต่างแอบรักกันเนี่ย ให้ออกมายืนยันจริงๆนั้นหนึ่งดาบ มันใช่เลยแหละ คุณคือคู่ของกันและกันจริงๆ เอาไว้เลย ให้บอกว่าคุณทั้งคู่อ่ะ เป็นคู่แท้เป็นพรหมลิขิตกันจริงๆนะเนี่ย เป็นคู่ที่สวรรค์สรรสร้างให้คุณได้พบเจอกันจริงๆ คุณก็ดูสมบูรณ์แบบน่ารักน่าใคร่น่าเอ็นดูนะคะ เป็นที่รักของเขา เขาเองก็เป็นที่รักของคุณเช่นเดียวกัน คุณก็ไม่เคยที่จะไปสนใจใครเลย คุณก็เฝ้ารอ แต่เขาคนนี้คนเดียวคนที่เป็นคู่แท้นะ เป็นรักแท้ของคุณ คุณบางคนอาจจะเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้พบเจอรักแท้นะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณ และคุณก็ได้เจอกันจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้นคุณทั้งคู่อาจจะแบบ ไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ไม่กล้าที่จะเผยความรู้สึก คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปนะ อาจจะยังไม่ได้พบเจอตัวกันเลยนะคะ ในบางคนบางเคสอาจจะยังแค่คุยคุยกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ แต่ยังไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆเลย คุณก็เลยไม่แน่ใจว่า เขาอ่ะจะมาดีมาร้าย เขาใช่คู่ของเราไหม คุณอยากจะดูใจเขาไปนานๆ อยากจะรู้จักเขามากกว่านี้ เขาเองก็เช่นกัน แต่ในลึกๆแล้วความรู้สึกของคุณทั้งคู่ก็ยังมีกันและกันเสมอมานะคะ และไพ่บอกว่าอะไรก็ตามที่คุณทั้งคู่ต่าง อึดอัดต่างไม่รู้เลย เกี่ยวกับกันและกัน ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ทำอะไรอยู่ที่ไหน นะ อาชีพอะไรบ้านอยู่ไหนสถานะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะ คุณจะมีช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกันนะคะ เขาก็ตามส่องดูคุณมาตลอดนะ คุณเองก็น่าจะส่องเขาด้วยซ้ำนะคะ ส่องกันไปส่องกันมาแหละ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวกันและกัน เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นพูดคุยกันแบบจริงจังแล้วนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นคนในฝันของกันและกันจริงๆนะคะ มันถึงเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้เปิดใจกันแล้วนะคะ เขาอ่ะจะกล้าที่จะ ทักมาคุยกับคุณแล้วนะ จริงๆปกติเขาเป็นคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มแยะนะคะ ไม่ค่อยพูดหรอก ต้องเข้าหาเขานะ เขา เขาอาจจะเป็น คนที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยใหญ่โต นะมีสาขา มีบริวารลูกน้องมากมายไอ้ครั้นที่จะมาจีบก็ดูเสียฟอร์มไงแต่ก่อนคิดเยอะคิดมากแต่ตอนนี้ไม่คิดแล้วนะคะทนไม่ไหวหัวใจมันเรียกร้องคิดถึงแต่คุณนะคะมีความรู้สึกว่าจะต้องมาเอาชนะใจคุณให้ได้เวลาผ่านไปเนิ่นนานก็ยิ่งรักคุณนะรักคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยยิ่งส่องก็ยิ่งรู้สึกเสน่หายิ่งส่องก็ยิ่งรู้สึกดึงดูดเหลือเกินนะคะคนคนนี้กับคุณเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้สมหวังในความรักนะเนี่ยหลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้วปัญหาทุกสิ่งอย่างมันจะจบจบแล้วนะจบจริงๆอะไรที่เคยไม่เข้าใจกันอะไรที่เคยรู้สึกว่าคลุมเครือหรืออึดอัดหรือไม่รู้เลยว่าเขาเขาคิดยังไงคุณคิดยังไงนะปัญหาทุกอย่างมันกำลังจบสิ้นแล้วจริงๆนะคะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณทั้งคู่ได้มันถึงเวลาแล้วล่ะนะที่คุณทั้งคู่จะได้มาลงเอยกันนะคะความเจ็บปวดความเหงาความอ้างว้างมันกำลังจะจบไปคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะคะเขาจะมาเติมเต็มหัวใจคุณคุณจะได้พบกับความรักที่ดีนะคะเป็นรักแท้เห็นไหมนะเป็นรักแท้ที่คุณรอคอยคุณทั้งคู่จะได้ครองคู่กันนะคะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่ามีแต่ความสุขมาเติมเต็มซึ่งกันและกันน่าอิจฉามากๆนะคะบางคนบางเคสอาจจะมีลูกด้วยกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆแม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติสัญชาตินะคะเขาอาจจะมีผิวขาวคุณอาจจะมีผิวคล้ำก็ได้หรือคุณอาจจะมีผิวขาวก็อาจจะมีผิวคล้ำก็ได้นะคะแต่เมื่ออยู่ด้วยกันปุ๊บมันจะดูดูลงตัวมากๆนะดูแมทชิ่งกันมากดูสมกันดีสวยหล่อทั้งคู่นะคะไม่ว่าคุณอยู่ในเพศสภาพใดก็ตามแต่คุณจะดูดีกันมากๆใครก็จะมองว่าคู่นี้น่ารักนะคะแล้วคุณจะจีบเป็นแบบน่ารักเหมือนเด็กๆเลยนะคะจะเอาใจใส่กันจะหวานต่อกันนะจากคนที่มีฟอร์มอย่างเขาเนี่ยนะไม่เคยจีบใครไม่เคยเข้าหาใครดูนิ่งๆขรึมๆดุๆแต่กับคุณเนี่ยเขาจะทำตัวน่ารักจะพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนทำโรแมนติกชวนกันเป็นนัดเดททานข้าวกันเอาเอาใจคุณแบบที่คุณก็อาจจะงงไปได้เลยว่าเออบุคลิกอย่างเขา character เขาทำได้ด้วยเหรอน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยคนแบบนี้คุณจะประทับใจในตัวเขามากๆเขาเองก็จะประทับใจในตัวคุณนะคะเพราะเขาจะมองว่าคุณน่ะน่ารักนะน่ารักเหลือเกินคนอะไรน่ารักน่ารักไปหมดเลยให้คู่ออกมานะคุณทั้งคู่แทบแบบไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยแค่มองตาก็รู้ใจกันไปหมดเลยนะคะคุณถือถ้วยกันคนละใบเห็นไหมอยู่คนละมุมนะแต่เดี๋ยวคุณจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันมันจะกลายเป็นสิบถ้วยเป็นครอบครัวเป็นความรักที่สุขสมหวัง happy ending มากๆนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่มันไม่ใช่นะเจอคนที่ไม่เคยเติมเต็มหัวใจเจอคนที่ทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดหรือบางคนบางเคสอาจจะเจอความรักที่เป็น toxic เจอคนแย่ๆมาแต่ สิ่งเหล่านั้นปัญหาเหล่านั้นมันจบลงแล้วจริงๆหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่เคยมีปมเสียใจในเรื่องความรักมา ตอนนี้มันก็จบแล้วเช่นเดียวกันเขาทำใจได้แล้ว เขาลุกออกมาจากปัญหา ลุกออกมาจาก energy ลบๆแล้วนะคะ เมื่อเขามาพบมาเจอคุณ คุณคือคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเติมเต็มหัวใจ และไปทำให้เขารู้สึกว่ามี passion อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะ นั่นก็คือคุณนะคะ คุณเป็นคู่ของกันและกันจริงๆ คุณจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกกันสองคนนะคะ จะได้ท่องเที่ยวนะคะ ไปในทุกๆที่มีกันและกัน คุณจะไม่ห่างกันอีกเลย เขาจะคลอเคลียอยู่เคียงข้างคุณ เอาอกเอาใจคุณตลอดเวลานะคะ คุณเองก็จะน่ารักกับเขานะคะ ต่างคนต่างเติมความหวานให้แก่กันและกัน ว้าว สุดยอดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่นางฟ้าแนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร ให้พี่ไพ่นางฟ้าแนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ ให้นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณคนโสด Random นี้คะ Getting to know each other และ Playfulness ว้าว Give your relationship a chance ที่ไพ่นางฟ้านะคะ นางฟ้าโรแมนติก แนะนำคุณว่าให้คุณน่ะเปิดใจนะคะ ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ มีอะไรก็คุยกัน รู้สึกยังไงก็บอกกันไปนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ให้คุณน่ะอย่ายอมแพ้ในความรักครั้งนี้นะ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากมาย แม้ว่าคุณจะต้องรอคอย แม้ว่าคุณจะต้องเหงาบ้างนะคะ กับการรอคอยกับการไม่แน่ใจ หรือว่าบางคนอาจจะถอดใจแบบมันนานไปแล้วอ่ะ เขานิ่งเหลือเกินหมอเขาเงียบมากนะ ไม่รู้เขาคิดยังไง ให้บอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งถอดใจ ลองพยายามอีกนิดนะคะ ลองรอคอยเขาอีกนิดหนึ่ง ลองให้โอกาสเขาอีกสักเนี่ยสักครั้งหนึ่ง เพราะครั้งนี้มันเป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่คุณคุ้มค่ามากกับการรอคอย เป็นความรักที่คุณจะต้องสมหวังแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ลองให้โอกาสนะ เรียนรู้นะ ซึ่งกันและกันนะคะ บางทีฝั่งเขาอาจจะมีแผลมาก่อนนะ มีปมทางความรักเลยไม่พร้อมจะเปิดใจ แล้วตอนนี้เขาอาจจะโอเคแล้วนะ เขาจะกลับมาใหม่ คุณก็ลองให้โอกาสฟังเขาหน่อย ลองคุยกันนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจเขามากขึ้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกไงคุณก็บอกเขาไป เขาก็จะได้เข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ และไพ่ก็แนะนำให้คุณน่ะ นะ รู้จักแซวกันบ้างเล่นกันบ้าง หยอกเย้ากระเซ้าเย้าแหย่กันแบบแบบคนที่เป็นแฟนกันบ้าง อย่าเอาแต่นิ่งเฉย เพราะคุณเองก็ character ก็ดูนิ่งเฉยเหมือนกันนะ วางตัวดี ส่วนเขาเองก็ก็เงียบขรึมไม่ไม่แพ้คุณนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้อย่างช้ามากนะไพ่แนะนำว่าให้ทำตัวโรแมนติกบ้างทำตัวน่ารักบ้างแซวบ้าง คุยจีบกันบ้างนะคะ แล้วคุณจะสมหวังในความรักแน่นอน เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่ของกันและกัน แล้วคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ คุณจะได้คนที่เป็นคู่แท้ คนที่คุณร้องขออธิษฐานมานะคะคุณจะสมหวังในความรักครั้งนี้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ หมอก็ขออวยพรให้คุณคนโสดทุกคนใน Random นี้สุขสมหวังในความรักโดยเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ